หวังว่าเรื่องราวของโดมินิค โซบอสไลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคงจะสร้างความดีใจความสะใจให้กับเราเดอะคอปทั่วทั้งโลกได้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่านอกจากจะเซอร์ไพรส์ไปยังทีมต่างๆแล้วนะครับในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเองยังเซอร์ไพรส์กับเรื่องนี้เหมือนกันลิเวอร์พูลยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่สร้างความประหลาดใจความตื่นเต้นในตลาดซื้อขายได้อยู่เสมอนะจะเรียกว่าพลิกโผไหมก็คงจะเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าไม่คาดคิดมาก่อนเงินจำนวนเจ็ดสิบล้านยูโรหรือหกสิบล้านปอนด์จะถูกสาดลงไปเพื่อดีลนี้แม้ว่าจะอยากได้แต่ตอนนั้นยอมรับเลยนะครับเห็นเรื่องงบประมาณแล้วถอดใจไปพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตตบปากตัวเองเลยนะครับที่เคยไปบ่นเรื่องของการไม่ยอมทุ่มเงินของกลุ่ม เอฟ เอส จี นะครับหรือท่านผู้บริหารทั้งหลายแหละอันนี้ก็ต้องขอซูฮกเอาไว้แล้วขอขอบคุณมาไว้ที่นี้ด้วยนะครับที่ยอมทุ่มเงินจำนวนดังกล่าวออกมาเพื่อที่จะให้ได้นักเตะนะครับตามที่เจอร์เกนคล็อปต้องการเพราะนี่แหละคือหน้าที่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังควรจะต้องทำในลักษณะอย่างนี้นะครับประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับลดถอยประสิทธิภาพลดกำลังลงไปทั้งๆที่เป็นไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่วันนี้นะครับพวกเขาน่าจะได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ในเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับมันคงต้องรอ รอให้ถึงการที่ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนมันถึงจะเห็นภาพชัดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะได้นักเตะคนที่สองอย่างโดมินิค โซบอสไลเข้ามาประสานงานร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แค่สองคนนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วมีความรู้สึกเหมือนขุมกำลังมันเริ่มแน่นขึ้นจริงๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นลองคิดดูนะครับว่าถ้าทั้งโดมินิค โซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่ในทีมแล้วนะครับสมมุติว่ายังได้ตัวเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่าขนาดทีมของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเพราะอะไรเพราะเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ลองย้อนหันกลับไปดูในซุ้มมานั่งตัวสำรองเรายังจะได้เห็นนักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังได้เห็นนักเตะอย่างติอาโกคันทาร่ายังมีนักเตะแบบฟาบินโจนะครับที่อาจจะต้องตกไปเป็นตัวสำรองก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดการแข่งขันกันในทีมสูงๆขึ้นมานะครับเพื่อแย่งตำแหน่งผลประโยชน์ทั้งหมดจะตกมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลจริงๆเพราะฉะนั้นมาดูกันนะครับว่าเมื่อได้สองตัวหลักเข้ามาเสริมทัพแล้วรูปแบบต่างๆของลิเวอร์พูลจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เจอร์เกนคล็อปวาดฝันเอาไว้หรือเปล่าอย่างไรก็ดีนะครับใครที่มีความเป็นห่วงใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอดีตกับอาการบาดเจ็บของโดมินิค โซบอสไลเป็นอย่างไรอันนี้เอามาบอกกันเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยโดมินิค โซบอสไลนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาจนจบฤดูกาลที่แล้วเขาพลาดการลงสนามไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถือเป็นอีกหนึ่งนะครับที่ มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงลิเวอร์พูลเองค่อนข้างจะขยาดกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเป็นอย่างมากแต่โดมินิค โซบอสไลไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนนี้เบาใจกันไปได้ถึงตรงนี้แล้วคงต้องไปลุ้นกันต่อนะครับเบอร์สามเบอร์สี่จะเป็นใครตามมาอีกไหมใครที่ยังลุ้นในดีลของเกฟเฟรนตูรามนักเตะคนนี้ยังอยู่ในเรดาร์ที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ทิ้งไปแม้ว่าจะได้โดมินิค โซบอสไลเสร็จจากตำแหน่งมิดฟิลด์ยังมีเรื่องราวของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายอีกหนึ่งคนด้วยเหมือนกันถ้าหากลิเวอร์พูลได้โควต้าตรงจุดนี้เข้ามาเต็มจำนวนก็คงต้องบอกว่าน่าจะสนุกแล้วครับฤดูกาลหน้าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะได้อาวุธในแบบที่เขาต้องการมาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะมีสภาพทีมที่แข็งแกร่งและใหญ่โตขึ้นส่วนกองหน้าเราไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้เดินชนกันแน่นเต็มทีมและที่สำคัญก็คือเมื่อโซบอสไลน์มาแล้วเนี่ยครับผมว่าบรรดากองหน้าต่างๆน่าจะเตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดีเมื่อเราได้มิดฟิลด์ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนเกมให้ไหลลื่นได้อย่างแม็กอลิสเตอร์เข้ามาแล้วเรามีมิดฟิลด์จอมสร้างสรรค์มีครีเอทีฟที่ครบเครื่องอย่างโซบอสไลตามเข้ามาเสริมอีกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นที่เหลือนะครับกองหน้าจะอ้างไม่ได้แล้วนะครับบอลไปไม่ถึงข้างหน้าการสร้างโอกาสจากแดนกลางมันมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าลิเวอร์พูลลงล็อกผมว่าฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลน่าจะทำกันได้ดียังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่ได้ตัวนักเตะอย่างที่ต้องการชนิดที่ว่าว่าเป็นดีลสายฟ้าแลบและคงต้องบอกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นอย่างไรให้ดูลิเวอร์พูลทำนะครับ